ครอบครัวตัวกิน สนับสนุนโดย New Corolla Altis S Sport So Excited
ดอกจอกใช่ไหมครับป๋า กรอบไหมแต่ว่าเอาพอออกจากเตาใหม่ๆยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่มันจะมากรอบกี่นาทีถึงกรอบ ไม่ถึงนาทีก็จะเป็นดอกจอกกรอบเลยขอสักอันหนึ่งได้ไหมป๋า มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นนะครับประเทศอื่นไม่มีนะครับ ขายที่นี่ตลอดเลยนะทุกวันเลย ทางเข้าตลาดสามชุกเลี้ยวก็มากินดอกจอกสดสดกรอบกรอบ น่าสนใจตรงนี้ว่าเป็นขนมหวานขนมไทยแต่ว่ามีการเรียงมีการใส่อะไรให้มันดูน่ารักน่ารับประทานอะไรอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อะไรทุกอย่างอะไรไม่เปิดอยากกินอะไร
ขนมมันไหม
อยากกินแบบโบราณโบราณอ่ะขอนี่สัก ไม่เปิดเอาอะไรบอกเอาชี้ให้ป้าเขาดูเลยเอาอะไรเอาไหนเอาไหน อันนี้เหรอลูกตาลลูกตาลนี่นะตลาดนัดเราเคยเห็นแต่อยู่ที่ว่าใครจะทำอร่อยกว่ากันบางที่จืดใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมไม่เบื่อนะผมชอบกินนะขนมหวานน่ะ
เบื่อกินแล้ว
ใช้ได้เลยอ่ะโอเค นี่อะไรเนี่ย
กะหรี่ปั๊บ
อันนี้เขาเรียกของแคงไหมเหรอ
กรอบเค็ม
อะไรนะ กรอบเค็มเหรอไม่ใช่ของแคงอ่ะที่มัน
ไม่ใช่ค่ะ
คนละประเภทกัน
ของแกงจะเป็นตัวก้นหอยอะ
เหรอ กะหรี่ปั๊บที่เราไปกินที่ไหนจังหวัดอะไรนะ
สระบุรี
สระบุรีไปมาแล้ว สู้ได้ไหมเนี่ยสู้สระบุรีได้ไหม
ได้สิ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่าด้วย
ได้
นี่ป้าเขามั่นใจเลย อร่อยมากไหม มั่นใจมากเลยนะเอ๊ะทำตรงนี้เลยแล้วก็ทอดตรงนี้เลยไหนทอดตรงไหน
ทอดในบ้าน
อ๋อไปทอดในบ้านแล้วก็ออกมา ให้คนรู้ว่าเราทำใหม่ๆเลย กุนเชียงปลาสลิดอีกแล้วสวัสดีครับป๋าครับ ดูแลเป็นคนดูแลใช่ไหมครับเป็นกลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มสหกรณ์วัดลาดปลาเค้าเป็นกลุ่มสหกรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือใช้ปลาสลิดทำเลยใช้ปลาสลิดล้วนๆเลย
ครับผม
ปลาสลิดสุพรรณบุรี
สุพรรณครับ
วัดลาดปลาเค้าอยู่แถวไหนครับ
ศรีประจันครับ
ศรีประจันมาถ่ายหนังบ่อย
ครับ
ปลาม้าขึ้นชื่อสุพรรณไหม
ปลาม้าก็เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งของสุพรรณนะครับแต่ว่ามัน
ก็สุพรรณมันก็ดังอะปลาม้าใช้ปลาม้าทำไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
ต้นทุนการผลิตสูงกว่าครับ
เนี่ยแวะมาแล้วก็เหมาไปนี่อยู่ได้นานไหมอย่างเงี้ยอยู่ได้นานไหม
อยู่ในตู้เย็นได้2 เดือนครับอยู่ข้างนอกได้ประมาณ15 วัน
โอเค
คุณลองปลาร้าสับครับ
ขอลองเลยนะฮะนี่นะท่านผู้ชมปลาร้า
ชิมได้นะครับ
มีกับข้าวด้วยนะ
ครับมีข้าวมีข้าว
ก็ ใจเย็นถ้าข้าวมีที่นอนมีไหม
มีครับ
ที่นอนมีพักผ่อนได้เลยนะ
ได้เลย
ขอแบบนี้หน่อยขอแบบนี้อันนี้ลองชิม
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
มันต่างกันยังไงเนี้ยสองอันเนี้ย
สุกกระดิบครับ
อันนี้คือ
อันนี้ผัดสุก100%ครับ
อันนี้
อันนี้กึ่งสุกกึ่งดิบครับ
กึ่งสุกกึ่งดิบมันจะไม่เหมือนกันนะกึ่งสุกกึ่งดิบ
รสชาติจะดั้งเดิม
แนะนำนะฮะมาแล้วมาซื้อมาเหมามาอะไรกันนะขอบคุณมากคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ เดินเข้ามานะแวะมา
พ่อค้าคะลูกชิ้นยักษ์
ฮะ
ชิ้นยักษ์
ชิมก่อนได้เลยจ้าลูกชิ้นยักษ์จ้า
ลูกชิ้นหรือเปล่าดูให้ดีๆมันจะมันอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นหมูจ้า
นี่ใครคิดเนี่ยอันเนี้ย
เจค่ะเจนิสาค่ะ
ฮะ เจนิสาอันนี้เป็นลูกเหรอ
ครับผม
อ๋อลูกของเจนิสา
ครับผม
ดูคิดมาได้นะเนี่ยนะ
ชิมได้นะครับ
ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อนะ
ครับผมชิมฟรีเลยครับ
ดูแล้วไม่เหมือนกับไม่ได้หนักแป้งไม่อะไรเลย
ครับผม
เป็นแบบหมูจริงๆเลยก็รสชาติอร่อยนะ นี่คือร้านของเล่นมหาสนุกร้านของเล่นแบบว่าใครมีของเล่นที่เป็นตอนเป็นเด็กหรืออะไรได้นี่แม่ค้าขายของเล่นซึ่งสวยสดงดงามมีแฟนหรือยังลูก
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคอย่าเพิ่งมีนะเพราะว่าเรายังสวยสะอยู่โอเคมั่นใจมากเลยนะเรา ไหนอันนี้คือของเล่นที่ป๊าป๊าเคยเล่นตอนเด็กอันนี้เป็นลูกอมพอกินหมดปั๊บอันนี้ปั่นมันจะขึ้นไป เห็นไหมอันนี้คือเป็นร้านของเล่นอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ คิดเลยเดี๋ยวซื้อให้ลูกสักอย่างหนึ่งเอาใจเขาละ เขามาทำงานเขามาเหนื่อยจริงๆแล้วเขารุ่นนี้เขาไม่ต้องมานั่งร้อนอะไรเงี้ยแต่เขามาเราก็ต้องมีกระจิกกระใจให้เขาโดยการจะซื้อให้เขาสักอย่างหนึ่งเลือกไปเลยหนึ่งอย่างลูกอย่าให้มันเกิน50 บาท หลังจากที่เราอิ่มอร่อยกันที่ตลาดสามชุกแล้วนะครับช่วงนี้เป็นไงครับเราจะไปที่ไหนดี
นี่พี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นทำอะไรครับ
พี่เฟิร์นทำอาหารในช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ด
เปิดฟาสต์ฟู้ด
ขอโทษครับ ตัวเอง ตัวเอง เธออะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้เฟิร์นฟาสต์ฟู้ดกับการทำอาหารที่ไม่ต้องโปรแต่อยากโชว์ว่าเซียน เฟิร์นไปเที่ยวมาเนี่ย คนก็เดินเข้ามาทักเลยนะช่วงอะไรนะช่วงอะไรนะไม่ต้องโปรโชว์เซียนแน่นะวันนี้เนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ อยากจะตอบแทนค่ะ ที่ว่าคนดูรายการเราเยอะมากวันนี้เลยจัดเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นฟิวชั่นแต่เป็นเมนูที่รับรองเลยนะคะ ว่าความอร่อยเนี่ย ให้10 ดาวทำก็ไม่ยากด้วย แล้วก็รับรองเลยนะคะว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนกับเมนูนี้ค่ะขลุ่ยกุ้งนั่นเอาละขลุ่ยกุ้งจะมาเป่าปี่เป็นพี่ข้าวกับทองกวาวหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ วันนี้จะมาดูกันนะคะว่าขลุ่ยกุ้งที่เฟิร์นพูดถึงเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย กุ้งสับ รากผักชีโขลกละเอียด กระเทียมโขลกละเอียด ไข่ไก่ พริกไทย น้ำมันหอย แป้งปอเปี๊ยะเป็นยังไงคุณผู้ชมส่วนผสมไม่ยาก จริงๆโอ้ยง่ายมาก ง่ายสุดๆเริ่มขั้นตอนแรกเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะนำเอานี่เลยค่ะ ชามผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำเมานี่เลยค่ะกุ้งแชบ๊วยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะสับละเอียดละเอียดใส่ลงไปจริงๆแล้วอยากได้กุ้งอะไรก็ใส่เหรอจริงๆได้อะมี lobster ก็ได้อะอยากจะทำก็อยากจะเฟี้ยวอะแต่ข้าวเหนียวติดฟันอะก็แล้วแต่อะเข้าใจป่ะ ไล่อะต่อไปค่ะน้ำมันหอยอะเรียกอีกชื่อนึงว่าซอสหอยนางรมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมันคือน้ำมันหรือมันคือซอสก็ตามนั้นแล้วกันนะคะพริกไทยดำโขลกค่ะรากผักชีสับละเอียดโขลกค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เตรียมนี่ค่ะแป้งปอเปี๊ยะนะคะเป็นแป้งสำหรับเขาทอดปอเปี๊ยะกันนะเนาะทั่วไปก็เป็นแป้งปอเปี๊ยะหาซื้อได้ค่ะง่ายๆอันนี้เราทำการโจอี้บอยไว้ค่ะ แหมทำการแรปไว้ค่ะ โจอี้บอยอะไรล่ะบ้าเปล่าเหมือนแป้งโรตีสายไหมเลยอะจริงๆแล้วมันก็เราก็ใช้แป้งโรตีสายไหมได้นะจริงๆคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้สมมติเวลาเรากินโรตีสายไหมเนี่ยเวลาเราขับรถผ่านแถวๆอยุธยาเงี้ยซื้อมาเนี่ยโอ้โหถุงสองถุงโป่งเต็มหลังรถไปหมดแต่เรากินสายไหมหมดเราเหลือแป้งไว้เรามาทำเมนูนี้สิ ใช่ไหมแล้วเราก็โจอี้บอยเก็บไว้ แห่แล้ว คุณผู้ชมดีดดีดนิดนึง jet lag jet lag เสร็จแล้วนะคะเอามาวางไว้งี้ก็หาเขียงสะอาดสักอันนึงรองไว้นะคะแล้วก็นำเอาเจ้ากุ้งที่เราไปผสมใส่ไปวางไว้ตรงนี้ก็ป้ายลงไป ต้องบางๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปทอดแล้วมันจะไม่กรอบมันบางไปหรือเปล่าเฟิร์นนู่นนั่นนี่เดี๋ยวมันไม่ได้รสชาติของกุ้งนะเดี๋ยวพอเราเอามันมาโรแล้วเนี่ยมันจะได้เองคุณผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วแบบนี้นะคะก็นำเอาไข่ค่ะก็ตีไว้อย่างนี้แบบนี้นะคะก็ไม่ต้องตีให้มันฟูมากเราไม่ได้จะเจียวนะก็ตีให้มันแตกเฉยทารอบๆค่ะ ให้เวลาเราม้วนแป้งแล้วเนี่ยมันติด นำเอาแป้งนะคะไปโรค่ะเราเล็กๆนิดเดียวค่ะเราค่อยๆ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำเอาเจ้าตัวขลุ่ยกุ้งนี้มาทอดนะคะก็เปิดไฟกลางแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะทอดทีละอันนะคะเพื่อให้มันสุกเหลืองแล้วก็สีสวยสม่ำเสมอกันนะคะ
เห็นเธอซึ้งเป็นอะไรกันหรือเปล่า
มื้อนี้เหมือนกินนั่งกินอยู่ตรงประมาณแบบร้านอาหารในโรงแรมริมน้ำเจ้าพระยาดูดีอะแต่ยังไม่คุณผู้ชมยังงงว่ามันจะดูดียังไงนะคะแล้วก็จัดจานแบบนี้ค่ะคุ้นๆนะคะคุ้นๆก็ใส่ลงไปในแก้วเลยแบบนี้ให้มันดูแบบเป็นสติ๊กขึ้นมาดูตามความเหมาะสมแล้วกันเนาะว่าจะใส่สักกี่ชิ้นดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมกับเมนูนี้นะคะที่ชื่อว่าขลุ่ยกุ้งจริงๆแล้วก็แล้วแต่นะว่าใครอยากจะไปตั้งชื่อไงก็ได้แต่ว่าเขามีมาว่าชื่อขลุ่ยกุ้งก็ดูสวยงามน่ารักดีแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอชิมก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เธอกำลังจะทำอะไรเราว่าเธอเสียใจน้ำตาเธอกำลังจะ
ได้เวลากินแล้ว กินเลยแล้วกันนะ วันนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่เนาะ มันกรอบมันอร่อยมันกลมกล่อมมันเพลินอะรับประทานนี่แบบถ้าแบบอยู่ชิลๆอยู่ที่บ้านนะกินจนลืมอะลืมว่ามันหมดแล้วเหรออย่างเงี้ยเพราะมันอร่อยมากแล้วมันก็เพลินมากแล้วกรอบกำลังดีตัวกุ้งข้างในนี่แบบได้รสได้ชาติอะสมมุติเราจะจัดงานอะไรที่บ้านเป็นงานปาร์ตี้หรือว่าอะไรก็ตามแต่นี่ใช้เมนูนี้ได้เลยนะไม่ขี้เหร่เลยนะฮาลูฮาลาอะไรได้ขนาดนี้นะเหมาะมากเดี๋ยวจัดงานแต่งเฟิร์นมีเมนูนี้แน่นอนแต่ว่างานแต่งเฟิร์นนู่นนะแรม5 ค่ำคงอีกนานนะพ่อยังไม่ให้แต่งนะเมนูนี้เหมาะอ่ะมันสวยงามแล้วมันก็อร่อยแล้วมันก็ทำง่ายด้วยนะกับเมนูที่ชื่อว่าขลุ่ยกุ้งเฟิร์นเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ผิดหวังอะเนาะว่าทำก็ง่ายแต่อร่อยหรือเปล่าก็ต้องไปทำแล้วก็ชิมกันดูเอาเองกันละกันนะคะติดตามกันได้ใหม่นะคะกับช่วงนี้ค่ะกับการทำอาหารที่ไม่ต้องโปรแต่อยากโชว์ว่าเซียนช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ดวันนี้นะคะกับการนำเสนออาหารที่ง่ายๆแต่แบบว่าทำได้แบบสบายๆเลยนะคะในครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรใครชอบเมนูไหนอยากให้ทำเมนูไหนก็เข้ามาที่ IG ของเราได้นะคะ family_eating นะคะแล้วเจอกันในนั้นเลยในนั้นก็จะมีโอ้ยรูปภาพน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ติดอยู่ในชีวิตที่ช่างเดียวดายเดินอยู่บนถนนที่ไร้จุดหมาย
เป็นยังไงครับในช่วง
เปิดฟาสต์ฟู้ด
น่ากินไหมครับ
น่ากินค่ะ
น่ากินแต่ว่าสิ่งที่ลูกสาวผมทำน่ากินแต่สิ่งที่น่ากินไม่แพ้กันก็คือทางนี้ครับว้าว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 ขนมอะไรเนี่ย
เกสรลำเจียก
เกสรลำเจียก เกสรลำเจียกเคยได้ยินไหมครับ
เขาเขียนมาตรงนี้
ชิมได้
แต่ว่าป้าป๋าไม่เคยได้ยินไงเกสรลำเจียกมันเป็นขนมโบราณ ของใครของจังหวัดสุพรรณหรือว่าประเทศไทยเรานี่แหละ
ปกติจะอยู่ที่อ่างทองวิเศษชัยชาญ
โอ้ดั้งเดิมอยู่ที่วิเศษชัยชาญ
อันนี้เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์แล้วก็มาทำขนมเกสรลำเจียกซึ่งบางคนไม่เคยได้ยินโดยเฉพาะผมเลยลองชิมหน่อยดีกว่าเนี่ยมาอย่างเงี้ยมาท่านจะได้กินขนมแบบที่ หนึ่งที่ไม่มีแล้วก็ที่บ้านตัวเองก็ไม่มีต้องมาแบบนี้ฮะขนมแปลกๆเกสรลำเจียก
ชิมดูครับ
ข้างหน้า เดี๋ยว คล้ายๆมะพร้าวคล้ายๆกับขนมอะไรที่มันเป็นมะพร้าว
ใช่มะพร้าวที่กำลังจะแก่เขาเรียกมะพร้าวทึนทึกเอาไปกวน
แล้วขนมอะไรสักอย่างที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยเหมือนกันอย่างนี้เลย
อบควันเทียนเหมือนกันนะมั้ง
เนี่ยคล้ายๆอ่ะ อร่อยอ่ะเป็นขนมหวานนะขนมอร่อย
มันทำจากแป้งอะไรครับ
ข้างนอกเป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว
ข้างนอกเป็นแป้งข้าวเหนียวส่วนข้างในอ่ะ
ข้างในก็เป็นเนื้อมะพร้าวเอาไปกวนก่อน
เคยเห็นไหมล่ะขนมแบบนี้ มีร้านนี้มีครับ
ถึงจะมาร่อนแป้งแล้วก็ม้วนทีละตัวขึ้นมา
เวลาทำต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่
ปานีตมันหน่อย
ตั้ง
เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยไม่ใช่ว่าอยู่ๆทำปั๊บ ไม่ใช่อย่างนั้น โอเคขอบคุณครับไปตามมายังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่หมดนะ
ครอบครัวตัวกิน
ฟ้าที่ฉันเคลื่อนผ่าน